เก็บหอมไปคั้นส้ม กินบ่ทัน ยายปลูก ปลูกหลายกินบ่ทัน เหี่ยวเบิดแล้ว เฒ่าเบิดแล้ว ผักคุณยาย สลัดก็กินบ่ทัน ปลูกบ่หลายแต่ว่า อั่น เก็บกินบ่ทันเด้อค่ะ ปลูกน้อยน้อย ดอกจะเก็บไปผัด ดอกหอม เบิ่งเฒ่าเบิดแล้ว คุณยายคั้นส้ม ผักหอม ใส่กะหล่ำ ยายคั้นแซ่บ ขึ้นโคนเบิดแล้ว หอมแขกนะคะ ใบ ใบใหญ่ใหญ่ แมงลักก็กินบ่ทัน ผักอีตู่เฒ่าเบิดแล้ว ใบเขียวงามงาม สลัด เฒ่าเบิดแล้ว ผักชีก็เฒ่าเบิดแล้ว หัวบักใหญ่ เบิ่งหัว หอมคุณยาย พอแล้วนะคะ กินบ่เบิด